เอาละสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้ว SingChel บูไลออนโอเคไหมและ วันนี้เราจะไปเล่นน้ำกันที่ต้นน้ำตาปีโอเคไหมทุกคนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูกันได้เลย เอาละตอนนี้เราก็ได้อยู่กับน้องๆทีมฟุตบอลพิปูซิตี้โอเคไหมและนี่ก็คือแฟนของผู้จัดการทีมของเราเองโอเคไหมทุกคน อ่า เอาละไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรกันบ้าง เอาละตอนนี้เราจะมาก่อไฟกันโอเคไหมเพื่อที่จะเอามาย่างจระเข้โอเคไหมทุกคนผมคิดว่าในนี้อาจจะมีจระเข้ก็ได้ แต่เราจะก่อไฟเราจะต้องมีกิ่งไม้แห้งๆใช่ไหมทุกคนนั้นเราไปหากันเลยเอา เอาละผู้เชี่ยวชาญของผมมีสามคนนั่นก็คือเควินโดมี่แล้วก็วินนี่เข้าใจไหมทุกคนเอาละทุกคนหากันได้เลย
คุยซี่นะฮะ
เอาละตอนนี้เราจะเริ่มการจุดไฟกันเลยโอเคไหมทุกคน เอาละกันแรกเราจะต้องจุดใบไม้กันก่อนโอเคไหมเอาละเรามาจุดกันเลย อะไรของมัน
อาน้ำโกรธฉันแล้วอาน้ำบอกว่าต้องไปอยู่กระบี่ด้วยกันฉันบอกฉันไปไม่ได้จริงๆ กลัวฉันตาย
เอาละตอนนี้หลังจากที่เราได้ก่อไฟกันแล้วผมคิดว่าควรที่จะหาอะไรมาย่างกินกันดีกว่านะคนโอเคไหมเอาละถ้าพวกคุณพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปหากันเลยโอเคไหม เอาละตอนนี้ผมก็ได้เจอแอ่งน้ำเล็กๆที่หนึ่งที่ผมสงสัยว่ามันอาจจะมีปลาหรืออะไรต่างๆที่เราอาจจะเก็บมันไปย่างได้ โอเคไหมผมจะถอดเสื้อแล้วก็แว่นเพื่อดำลงไปเอาละเควินยกให้ผมหน่อยเซ่ แว่นด้วยโอเคไหมทุกคนเอาละไอ้นี่ด้วยเควินแล้วก็หมวก เอาละดับเราแล้วผมเป็นดำกันเลยเอาละไปเลย โอ้พระเจ้าเชื่อมาแล้วทุกคนนี่คงจะเป็นหมูดินหรือหมูน้ำหรือหมูหินแน่แน่เลยคุณว่าไหมเอาละผมคิดว่ามันควรจะเหมาะกับการย่างมันคงจะอร่อยมากเลย และผมสงสัยว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงโอเคไหม เอาละเรามาดูกันเลยเอาละทุกคนมันมีชีวิตมันมีชีวิตเอาละผมคิดว่ามันน่าจะดิ้นรนหาที่ตายจากผมแล้วเพราะผมได้ได้เรียนการาเต้มาเอาละมันชกผม มันชกมาแล้วคือคน เอาละมันยังไม่ชีวิต เอาละตอนนี้ผมจะเอาหมูที่ผมล่ามันได้นั้นมาเอ่อย่างกันแล้วกันโอเคไหมทุกคน เอาละโอ้ยผมจะเลือกหมูกันเลย เอาละตอนนี้หลังจากที่ผมรอมาแล้วสองแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบชั่วโมงตอนนี้หมูมันก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณโอเคไหมเอาอะไรไปดูกันเลย โอ้พระเจ้าผมเจออะไรเข้าแล้วคุณดูนั่นสิ เราไปดูกันเลย เอาละผมไม่อยากจะเชื่อสายตาผมเลยคุณว่าไหมเอาละไปดูกันยัง เอาละ นี่ไงผมเจอมาแล้วนี่เซ่โอ้พระเจ้านี่มันเป็นผลไม้ป่าที่สุดยอดมากเลยผมไม่คิดว่าจะเจอมันมหัศจรรย์มากในมันคือ อะไรเนี่ยนี่มันคือทุเรียนแต่ทำไมถึงมันงอกออกมาในต้นไผ่ได้คุณว่าไหมผมงงมากเลยเก็บมันไปกินโอเคไหม เอาละเริ่มแกะมันกันเลย เอาละมันแกะไม่ยากมากเลยคุณดูนี่เซ่ผมจะต้องดึงอย่างนี้มันแล้วโอ้มันตกลงแล้วทุกคนมันพระเจ้ามันกำลังไหลลงไปเราไปรอมันตรงนู้นดีกว่า เอาละนี่ไงนี่มันทุเรียนนี่นะนี่มันทุเรียนในคลองซะด้วยคุณดูนี่เซ่ นี่มันต้นไม้พันธุ์ไม้ก็ดูนี่โอ้บะ เอาละหลังจากที่ผมนั้นได้เจอทุเรียนที่งอกมาจากต้นไผ่แล้วผมจะเอามาปอกแล้วก็กินกันโอเคไหมเอาละทีนี้ผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญกันด้านการปอกทุเรียนเตยตี้มาปอกกันเลยเขาเป็นอามาจารย์ในด้านนี้มากเลยคุณรู้ไหม เอาละเขาเริ่มปอกแล้ว ตอนนี้ก็ใช้มีดเล่มเล็กๆของเขาในการปอกอย่างช่ำชอง เอาละถ้าพวกคุณชอบคลิปนี้แล้วเราก็ให้กดไลค์และกดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยกันแล้วกันทุกคนไม่ต้องห่วงโครงการคนละครึ่งนะได้ทุกคนแน่